สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะไปแต่งหน้าออกงานแล้วก็มีออกงานสองคนนะครับแล้วก็มี อ่าแต่งหน้าเดินชุด เดินชุดผ้าไหมแฟชั่นชุดผ้าไหมอีกสองคนนะครับวันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็คือผันตัวจากอ่าเป็น คุยเรื่องสิวนะครับก็คือคุยเรื่องสิวก็คือคุยได้ตลอดนะครับตอนนี้ก็คือสิวเราก็คือเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็คือจะไปแต่งหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยนะครับ เออไม่มีเลยครับมีแต่เขียนกับได้ บ๊ายบายหน่อย อุ้ยกล้องกล้องมือถือสวยจังบ๊ายบาย อุ้ยสวยอ่ะกล้องนี้สวยมากเลยบ๊ายบายครับบ๊ายบายดูทีมงานนะครับ นี่
ทีมงานเข้มแข็ง
เออสวย
ทีมงานตาแตก